วันนี้เราจะมาทำผัดซีอิ๊วกันจ้าทุกคน เรามีหมูนะจ๊ะ หมูเราเหลือๆจากหมูกระทะวันนู้นแหละ แล้วก็เส้นใหญ่ แล้วก็ไข่ คะน้าที่สำคัญเลย คะน้าแล้วก็ซอสปรุงรสนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะ ง่ายมากทุกคน วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะ เพราะว่าหมูเรามันเป็นสามชั้นจ้า ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะทุกคน ผัดพอให้น้ำมันออกแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่กระเทียมจ้ะ ระหว่างนี้เราก็ใส่ซีอิ๊วลงไปบนเส้นนะจ๊ะ ตามชอบเลยไม่ต้องเยอะมากหรอก เดี๋ยวมันจะดำไปนะทุกคน คลุกเคล้าคลุกเคล้าหน่อยนึง <laughs> แค่นี้ก็ดำแล้ว แล้วก็ผัดหมูต่อไป เพื่อนๆจะใช้เป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะจ๊ะ แบบไม่ติดมันก็ได้ เนื้อไก่ เนื้อกุ้งทะเลได้หมดเลยจ้า เราก็ทำให้เนื้อสัตว์สุกก่อนนะ พอหมูสุกแล้วนะทุกคน มันก็จะมีน้ำมันออกมา แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ให้มันหอมๆเลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่จ้าทุกคน นี่ ใส่ไข่ลงไป วันนี้เราทำสองที่นะ ให้ไข่เขาเคลือบหมูหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปเลย นี่ ใส่ผักลงไปด้วยเลยพร้อมกันจ้า ใส่ซอสปรุงรสจ้าทุกคน ไม่ต้องเยอะนะ โคเล่โคเล่ ผัดผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวน้ำตาลเราเอาไว้ใส่ทีหลังนะ เผื่อบางคนไม่ชอบกินน้ำตาล ซอสผัดเรามันก็จะออกรสกลมกล่อมอยู่แล้วนะจ๊ะ หวานเค็มพอดีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราผักสลดแล้วก็ตักใส่จานได้เลยจ้า จานเลยจ้า จานนี้เราก็แล้วแต่เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดเป็นจานธรรมดานะคะ กระเบื้องหรือสังกะสีธรรมดานี่เรามันก็จะขึ้นอยู่กับราคาอาหารนะทุกคน ถ้าเกิดเป็นจานดีๆแบบนี้นะ เราซื้อมานี่แพงมาก เราก็จะเป็นราคาไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน อาจจะได้ถึง 180กันเลยทีเดียว แล้วเราก็จะใส่หอมซอยโรยลงไป พริกไทยจ้าทุกคน แล้วก็มะนาวนะจ๊ะ พริกป่นค่ะทุกคน เผื่อคนไม่กินนะ นี่ เราจะทำแบบนี้นะจ๊ะ